ขนาดเขายัดต้ม ล้วน น้ำอ้อยสดเย็นเจี๊ยบจ้าตรงทางขึ้นเลยนะคะ
วุ้นอ่ะเป็นวุ้นไม่
ถามได้นะคะหอยยี่สิบค่ะ
แวะชิมก่อนได้นะคะ จะเป็นเป็นของพี่ค่ะ ราคาด้านนู้นเลยค่ะ หรือเปล่าคะ
ทางนู้นเหรอ
หมดอ่ะเดี๋ยวสามชามนี้ก็เอานี่ค่ะ
นี่วันนี้เรามาดูการแพ็คปลาทูกันนะครับ อ๋อเขาแพ็คกันอย่างนี้เองอ่ะ
จ้า
เอาวันนี้เอามากี่ตัวพี่
หกสิบตัวครับ
โอ้ไม่เกินบ่ายโมงหรอกหมด
สาธุ พี่ขอห้าโมงเช้าได้ไหม
น่าจะ
ได้
นี่ร้านไก่ย่าง
ลูกเหลืองกี่บาท
ไหนฮะ
อ๋อ อันนี้แตง
หอมหวาน สามสิบบาทเอง
พี่จะได้ให้คนอื่นเขาเข้า
แตงไทยยี่สิบนะครับ
หรือสามสิบ
เอาลูกเล็กพอเพราะว่ากินที่นี่
มีคลุกซอสนะครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อยู่โมแดงพี่ญาคนรุมนะจ๊ะอยู่กับเราร้านหมี่คลุกซอสนะจ๊ะ ผ่านไปผ่านมานะคะแวะมาเที่ยวอย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะจ๊ะ
มีคลุกซอสนะครับ วันนี้มีมีราคาอะไรบ้างเอ่ย
มีสามสิบค่ะ
อ๋อสามสิบ
ห้าแต่แต่กำลังขึ้นยังไม่เป็น
อ๋อยี่ห้าสามสิบสี่สิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
หกสิบมีไซส์ใหญ่
หกสิบ
ร้อนมากนะพี่เนาะเหมือนมันจะเบื่อเนาะ
ใช่
ถ้ายังไงมาได้ เออสิบห้าบาท
มีลูกค้าจะสั่งอ่ะพี่
อ๋อแต่ค่าส่งก็เป็นร้อยเลยนะพี่เนาะ
เดี๋ยวเอาอะพี่นะครับน้ำผึ้งมะนาว
วันนี้เอามาเยอะเปล่าเอ่ย
เอามาพันแก้วครับ
โอ้ คาดว่าไม่ไม่น่าจะเกินบ่ายโมงอะมั้ง
ขอบคุณมากครับ แก้วละสิบห้า พี่ผมไม่แข็งโป๊กเลยพี่กินไม่ได้เหรอต้องเอากลับบ้านอย่างเดียว
เอากลับบ้านเอากลับบ้านนั่นแหละ
กี่แก้วดีครับพี่
เอาสี่แก้วค่ะ
ฮะ ใจร้อนด้วย
ชิมฟรีนะจ๊ะ
อืม
ติดตามได้ไม่ได้นะคะ เอามาหกร้อยเจ็ดร้อย ก้างค่ะ
อืม
เนื้อล้วนๆไม่มีก้างเลยนะคะ
ห่อหมกหน้าวัง
มันลุงมัน จ้า
วันนี้เอามากี่ไม้เอ่ย
วันนี้เอามาห้าพันค่ะ
โอ้ห้าพันเลย เท่าไหร่เอ่ยเนี่ย
เจ็ดสิบบาท
อ๋อห้าสิบบาท ได้กี่อ๋อก็ยังถูกอยู่นั้นนะ
ก็ยังถูกอยู่ น้ำจิ้มอร่อยเลยจ้าหมูเล็ก
กล่อง ครับผม สามกล่องที่สั่งไว้อะ
ไปแปดศูนย์จ้า
เลย นี่แสดงว่ามานานแล้วดิเนี่ย
เพิ่งมาถึง
เหรอ
เสียงวันนี้เสียงน้อยมากไม่มีเลย เพราะว่า หมูก็หมู ก็ตอน ค่ะ ไม้ละสิบบาทสิบแถมหนึ่งค่ะฟรีแจ่วบองค่ะ
ชอบลูกค้าบอกว่าอยากให้อยู่ที่นี่ไม่อยากให้ย้ายขึ้นข้างบน
จบก่อน
ไข่สดๆใหม่ๆนะคะ มาจากฟาร์มนะคะ
นินแดดเดียวครับ
นี่ผ่านคิว ซี แล้ว
แดดเดียวปลาทอดยายเก๋นะครับ
นี่ร้านเพื่อนพี่ยานะครับ อันนี้
ฝากร้านด้วยนะค
ครับ
ครับผม
ะ ชื่อร้านยังไม่มี มันก็พี่เก๋อย่างเดียวป้าเก๋อย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ชื่อร้านนี่เลยยังไม่มีนี่แหละพี่
ชื่อร้าน ปลาดูปลามันก็กลิ้ง